อ่าอันนี้ช่างกุญแจนอกสถานที่นะครับ แคตติว่านะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมไม่มาทำการโปรแกรมกุญแจเข้าไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับกุญแจของเดิมติดรถนะครับ ส่วนอันนี้กุญแจใหม่นะครับ เรามาทดสอบกัน นะครับกุญแจเดิมติดรถนะครับบิดกุญแจ ครับไฟลูกกุญแจดับสตาร์ทรถครับนี่ครับรถติดแล้วครับ อ่า เรามาดูดอกนี้ครับดอกใหม่นะครับ นี่นี่ดอกใหม่นะครับ เสียบเข้าไปในรูกุญแจ นะครับ สตาร์ทครับ อ่าท่านใดมีปัญหาเรื่อง กุญแจชิปกุญแจรีโมททุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก สอง เจ็ด สาม สาม เก้า สี่ นะครับ บริการในและนอกสถานที่นะครับงานอู่ก็รับนะครับ ราคากันเองนะครับไม่แพงนะครับ ขอบคุณครับ